เบื้องหลังที่ไม่มีใครรู้ ทำไมพระองค์ถึงเลือกเธอ เรื่องราวนี้กำลังกลายเป็นตำนานบทใหม่ของวงการลูกทุ่งไทย และชื่อของเธอ น้องต้นข้าวสุปรียา เด็กหญิงวัยเพียง 13 ปี จากจังหวัดกาญจนบุรี กำลังถูกกล่าวถึงไปทั่วประเทศ ในฐานะศิลปินรุ่นเยาว์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งแผ่นดิน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันแอดมินไอซ์จากช่อง GOSSIP BUZZ Thai วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่ทั้งงดงามและน่าภาคภูมิใจที่สุดในรอบปี เสียงเล็กๆ ที่เริ่มต้นจากการร้องเพลงเปิดหมวกข้างถนน กลับดังไปถึงหัวใจของคนทั้งชาติ และยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้าอย่างงดงาม ย้อนกลับไปไม่กี่ปี น้องต้นข้าวเริ่มร้องเพลงกับคุณย่า คุณย่านีหลังเลิกเรียน เพื่อเก็บเงินเป็นทุนการศึกษาและช่วยแบ่งเบาภาระในครอบครัว เสียงของเธอเต็มไปด้วยพลังและความจริงใจ แม้จะเคยมีคนพูดใส่หน้าเสียงดังว่า หนวกหู แต่น้องต้นข้าวยิ้ม และตอบกลับเพียงว่า ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยากร้องให้คนยิ้มได้ คำพูดเล็กๆ ของเด็กหญิงวันนั้น กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศในวันนี้ และไม่นาน เธอก็สร้างชื่อจากรายการดวลเพลงชิงทุน ด้วยสถิติชนะถึง 68 สมัย เด็กหญิงจากกาญจนบุรีที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ความพยายามและหัวใจบริสุทธิ์นั้น ยิ่งใหญ่กว่าทุกอย่าง วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ถือเป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิตของน้องต้นข้าวสุปรียา เธอได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าเฝ้า สมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในงานเดินวิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน และได้รับพระราชทานประกาศนียบัตรสนับสนุน ภาพในวันนั้นคือภาพแห่งความปลื้มปีติ เด็กหญิงวัย 13 ปีก้มศีรษะด้วยความเคารพ ข้างๆ มีคุณย่านีที่ยืนมองด้วยน้ำตาแห่งความภูมิใจ หลายคนสงสัยว่า ทำไมพระองค์ถึงทรงเลือกเธอ คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เพราะเธอมีความดี ความอ่อนน้อม และหัวใจบริสุทธิ์ พระองค์ทอดพระเนตรเห็นความตั้งใจของน้องต้นข้าวจากการทำกิจกรรมและการแสดงหลายครั้ง จึงทรงเมตตาประทานเกียรติยศอันสูงสุดนี้ ซึ่งเป็นเกียรติที่ศิลปินทั้งชีวิตอาจไม่เคยได้รับ และถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิดค่ะคุณผู้ชม คำถามที่หลายคนสงสัยว่า ทำไมพระองค์ถึงทรงเลือกเธอ คำตอบนั้นไม่ได้อยู่แค่ในเสียงเพลง แต่อยู่ในจิตใจและการกระทำของเด็กหญิงคนนี้ น้องต้นข้าวสุปรียาเป็นหนึ่งในศิลปินรุ่นเยาว์ที่สะท้อนให้เห็นคุณค่าของศิลปะและคุณธรรมไปพร้อมกัน ตั้งแต่วันแรกที่เธอจับไมค์ เธอไม่เคยร้องเพื่อชื่อเสียง แต่ร้องเพื่อให้ผู้คนมีรอยยิ้ม ไม่ว่าจะเป็นงานวัด งานการกุศล หรือเวทีประกวด เธอทำด้วยใจล้วนๆ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผู้ใหญ่ในทุกระดับมองเห็นความจริงใจและความบริสุทธิ์ของเธอ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ว่าต้นข้าวจะประสบความสำเร็จแค่ไหน เธอยังคงก้มศีรษะ ขอบคุณทุกคนด้วยรอยยิ้ม คุณครู ครอบครัว และแฟนคลับ ต่างพูดตรงกันว่า ต้นข้าวเป็นเด็กที่พูดเพราะ และไม่เคยลืมบุญคุณใคร ในยุคที่สังคมเต็มไปด้วยการแข่งขัน การได้เห็นศิลปินรุ่นเยาว์ที่ยังรักษาความอ่อนโยนในหัวใจไว้ได้นั้น คือสิ่งที่หาได้ยากมาก และนี่เองค่ะ ที่ทำให้น้องต้นข้าวแตกต่างจากใครหลายคน อีกเหตุผลหนึ่งคือผลงานและความพยายามที่ต่อเนื่อง เธอไม่ได้ดังชั่วข้ามคืน แต่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน จากเวทีเล็กๆ ในงานโรงเรียน จนถึงเวทีระดับประเทศ และทุกครั้งที่เธอขึ้นร้อง เธอไม่เคยใช้โชคช่วยเลยค่ะ แต่ใช้ความตั้งใจและซื่อสัตย์ต่อเสียงเพลง จนคนในวงการลูกทุ่งหลายคนพูดตรงกันว่า ต้นข้าวสุปรียาไม่ได้ร้องเพลงแค่ด้วยเสียง แต่ร้องด้วยจิตวิญญาณ ดังนั้น การที่เธอได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของคุณงามความดีที่สั่งสมมาทั้งชีวิต และถือเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนทั่วประเทศว่า เมื่อเรารักในสิ่งที่ทำและทำด้วยความดี ความฝันที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่ไกลเกินคว้า หลังเหตุการณ์นั้นเพียงไม่กี่วัน สื่อใหญ่ทั้งไทยรัฐทีวี ไทยรัฐออนไลน์ และคมชัดลึก ต่างรายงานข่าวของน้องต้นข้าวอย่างต่อเนื่อง พร้อมยกย่องว่าเธอคือดาวรุ่งแห่งวงการลูกทุ่งไทย พิธีกรไทยรัฐทีวียังกล่าวกลางรายการว่า เสียงของต้นข้าวไม่ได้เพราะแค่ในหู แต่เพราะในหัวใจของทุกคน คำพูดนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันที จนแฟนคลับหลายคนออกมาคอมเมนต์ว่า ใช่เลย นี่แหละต้นข้าวของพวกเรา วันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องต้นข้าวได้รับทุนการศึกษาจำนวน 150,000 บาท จากผู้บริหารโตโยต้าบัสวิภาวดี ซึ่งยังเป็นแฟนคลับตัวยงของน้องต้นข้าวด้วยค่ะ น้องขึ้นเวทีร่วมกับวงศรสุพรรณโชว์ และสร้างความประทับใจอย่างมาก ผู้บริหารโตโยต้าบัสถึงกับกล่าวว่า เด็กคนนี้ไม่ใช่แค่ร้องเก่ง แต่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่และกตัญญู น้องต้นข้าวตอบเพียงว่า หนูจะตั้งใจเรียน แล้วร้องเพลงให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกคนมากค่ะ คำพูดสั้นๆ ที่ทำให้คนทั้งงานปรบมือให้ไม่หยุด วันที่ 8 พฤศจิกายนเช่นเดียวกัน น้องต้นข้าวขึ้นเวทีดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรที่จังหวัดชลบุรี และพูดด้วยน้ำเสียงสั่นว่า ขอบคุณเวทีแรกที่ทำให้มีหนูในวันนี้ เสียงปรบมือจากแฟนคลับดังก้องกว่า 5 นาทีเต็ม และมีหลายคนร้องไห้ด้วยความซาบซึ้ง นี่คือความจริงใจที่ไม่มีสคริปต์ไหนเขียนได้ นักวิเคราะห์ในวงการลูกทุ่งต่างเห็นตรงกันว่า ความสำเร็จของน้องต้นข้าวไม่ได้มาจากกระแส แต่มาจากความจริง ความดี และความพยายาม เธอไม่มีค่าย ไม่มีทีมโปรโมทใหญ่โต แต่มีหัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อเสียงเพลง และแฟนคลับที่รักเธอจริง เสียงของน้องต้นข้าวไม่ใช่แค่เสียงเพราะ แต่คือเสียงที่ทำให้คนลุกขึ้นสู้ วันนี้น้องต้นข้าวสุปรียาไม่ได้เป็นแค่ศิลปินเด็ก แต่คือแรงบันดาลใจของทั้งประเทศ จากเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ร้องเปิดหมวกข้างถนน สู่ศิลปินที่ได้รับเกียรติจากฟ้า และความรักจากคนทั้งแผ่นดิน ทุกเสียงโหวตของคุณคือพลังแห่งศรัทธา ทุกแรงใจของคุณคือกำลังที่ส่งให้เธอไปถึงฝัน อย่าลืมเข้าไปโหวตที่เว็บไซต์ thairath.co.th เลือกหมายเลข TR80 ต้นข้าวสุปรียา เพื่อส่งกำลังใจให้เสียงบริสุทธิ์ของเด็กหญิงคนนี้ ก้าวสู่รางวัลศิลปินลูกทุ่งหมอลำแห่งปี 2025 และนี่คือ GOSSIP BUZZ Thai หากคุณรักและเอ็นดูน้องต้นข้าวเหมือนเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามค่ะ